ก่อนหมดอายุขัย รู้ให้ได้ผู้มีราตรีเดียวเจริญ มนุษย์ตกอยู่ภายใต้อิทธิพลของเวลา เพราะธรรมชาติที่แท้จริงของชีวิตคือการเปลี่ยนแปลง คุณเคยสงสัยไหมว่าทำไมคนเราเกิดมาแล้วต้องแก่ เจ็บ และตาย ไม่ว่าคำตอบที่ได้จะเป็นอย่างไร แต่ในทัศนะแบบพุทธ ตอบว่านั่นเพราะเราต่างตกอยู่ภายใต้อำนาจของกฎไตรลักษณ์ คือความเปลี่ยนแปลง เป็นทุกข์ และไม่มีตัวตนที่แท้จริง หรืออนิจจัง ทุกขัง อนัตตา ถ้าใครเคยฟังธรรมอยู่บ่อยๆ จะรู้ว่า นี่คือคำตอบอันเป็นเบสิกพื้นฐานที่เราคุ้นชิน แต่เราไม่เคยตั้งคำถามเจาะลึกลงไปอีกว่า แล้วกฎไตรลักษณ์ตกอยู่ภายใต้อิทธิพลของสิ่งใด คุณอาจจะเห็นด้วยหรือเห็นต่างก็ได้ ที่ผู้เขียนบังอาจกล้าตั้งคำถามแบบนี้ แต่คำตอบนั้นคือเวลา ใช่ครับ อาจกล่าวได้ว่าทุกสรรพสิ่งในจักรวาลนี้กำลังถูกเวลากลืนกิน กาลเวลากลืนกินอายุขัยของทุกสรรพสิ่งอยู่ทุกเสี้ยววินาที โดยมีแรงดึงดูดยึดโยงพันธนาการไว้ เวลาครอบงำสรรพสิ่งให้ตกอยู่ในอำนาจ มันเป็นสิ่งที่เราต่างคุ้นชิน เราอาศัยอยู่ในเวลาเหมือนปลาอาศัยอยู่ในน้ำที่มันพัดพาเราไปเรื่อยๆ ผ่านสิ่งที่เรียกว่า วัน เดือน ปี เวลาจะไหลไปข้างหน้าอย่างเดียว โดยไม่มีวันย้อนกลับเหมือนกับสายน้ำ เราจึงไม่สามารถเห็นคนแก่แล้วกลับมาเป็นหนุ่มสาว หรือคนตายแล้วฟื้นคืนกลับมามีชีวิตใหม่ ดังนั้นการที่ใครบางคนพยายามต่อต้านการเปลี่ยนแปลงในทุกๆด้านของชีวิต นั่นแปลว่าเขากำลังนำทุกข์เข้ามาใส่ตัวโดยไม่จำเป็น สิ่งใดที่ฝืนหรือขัดต่อสัจธรรมความจริง ย่อมก่อให้เกิดทุกข์เกิดโทษตามมาเป็นธรรมดา มีคนบอกว่าอย่าจับไฟนะ ไฟมันร้อน แต่เราไม่เชื่อแล้วเผลอไปจับไฟเข้า มือเราก็พองเป็นธรรมดา หรือมีคนเตือนว่าอย่ากระโดดลงไป ตึกมันสูง แต่คนที่กำลังจะฆ่าตัวตายเขาไม่เชื่อ จึงกระโดดลงไป ผลคือเขาก็ได้ตายสมใจเป็นธรรมดา ทีนี้ถึงคิวของเรา หากมีผู้รู้มาเตือนว่าอย่าจมปลักตัวเองอยู่ในอดีต อย่าคาดหวังอนาคตที่ยังมาไม่ถึง เพราะสองอย่างนี้มันไม่ใช่ความจริง มันเป็นความฝัน ปัจจุบันนี้ต่างหากที่เป็นความจริง และเราสามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตให้ดีขึ้นได้จากปัจจุบันขณะนี้เท่านั้น คำเตือนนี้พระศาสดาของเรากล่าวเตือนไว้ตั้ง 2,600 ปีมาแล้ว แต่คนส่วนใหญ่กลับละเลย หรือหลงลืมที่จะทำ ความทุกข์มันจึงเกิดขึ้น และส่งอิทธิพลครอบงำปิดบังชีวิตโดยรวมเอาไว้ เราจึงไม่สามารถหนีรอดเป็นอิสระออกจากวงจรการเกิดแก่เจ็บตายนี้ได้ วงจรนี้ภาษาพระเรียกว่า วัฏฏะหรือปฏิจจสมุปบาท นี่คือวงจรที่ถูกสร้างมาเพื่อให้เวลาเป็นผู้กลืนกินอายุขัยของทุกสรรพสิ่ง แต่ในที่นี้ผู้เขียนขอใช้คำว่า อุโมงค์พระโพธิสัตว์ ซึ่งเราจะมาพูดกันอีกทีในส่วนท้าย กลับมาที่เรื่องเวลา แปลว่ามนุษย์ไม่ได้ยิ่งใหญ่อย่างที่หลายคนเข้าใจ หรือพยายามบิดเบือนความจริง เพราะเราต่างเกิดมาเพื่อถูกกาลเวลากลืนกิน นี่คือสัจธรรมความจริง เป็นกฎของธรรมชาติ ไม่มีใครหน้าไหนจะปฏิเสธการกลืนกินของกาลเวลาได้ ต่อให้เกิดมายิ่งใหญ่ดุจท้าวมหาพรหม เป็นจอมเทพผู้เรืองฤทธิ์ เป็นศาสดา พระเจ้าจักรพรรดิ ราชามหากษัตริย์ อัครมหาเศรษฐี ยาจก สัตว์เดรัจฉาน เปรต อสุรกาย ยันไปถึงสัตว์นรก ไม่ว่าคุณจะเกิดอยู่ในภพภูมิใด จะยิ่งใหญ่หรือต่ำต้อยแค่ไหน ยังไงคุณก็ต้องเป็นอาหารของกาลเวลา ถูกกาลเวลากลืนกินอายุขัยของคุณ มีเพียงผู้ที่ปลดปล่อยตัวเองเป็นอิสระจากกาลเวลาได้เท่านั้น จึงจะเป็นอมตะ หลุดพ้นจากวงจรเวียนวนแห่งวัฏฏะ ไม่ต้องเกิดแก่เจ็บตายอีกต่อไปตราบนิรันดร์ หมายความว่าเวลามีจำกัด เพราะถูกกำหนดจากความตาย และเวลามีไม่เท่ากัน เพราะถูกกำหนดด้วยอายุขัย เราจึงพบเห็นกันอยู่บ่อยๆว่าเด็กอายุไม่กี่ขวบเกิดเสียชีวิต ชายหนุ่มหญิงสาวเกิดอุบัติเหตุเสียชีวิตกระทันหัน หรือคนแก่ชรานอนหลับแล้วไม่ฟื้นตื่นขึ้นมาอีกเลย และนี่แหละคือประเด็นที่น่าสนใจของเวลา เพราะชี้ให้เห็นว่า เราต่างมีเวลาไม่เท่ากัน เวลาแบ่งออกเป็น3ภาค คือเวลาที่เป็นอดีต เวลาที่เป็นอนาคต เวลาที่เป็นปัจจุบัน เวลาในแต่ละภาคส่วนนั้นเราต่างมีไม่เท่ากัน ดังนั้นคุณต้องไม่อนุญาตให้ใครมาเร่งเวลาของคุณด้วยเวลาของพวกเขา เพราะอะไร ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการศึกษา คุณค่าความหมายของชีวิต และการมีเป้าหมาย ความสำเร็จ หรือแม้แต่การบรรลุอมตะธรรม ทุกอย่างจะเกิดขึ้นในเวลาที่เหมาะสมของตัวมันเอง คุณอาจจะมองว่าเพื่อนบ้านของคุณเขาเก่งกว่าคุณตั้งเยอะ หรืออาจจะมองว่าตัวคุณนั้นแจ๋วเจ๋งกว่าใคร แต่ทุกอย่างเกิดขึ้นตามจังหวะชีวิตของแต่ละคน เราทุกคนต่างมีเวลาเป็นของตัวเอง เวลาที่คุณรอคอย เวลาที่เหมาะสม มันเป็นวันของคุณจริงๆ และเราต่างมีไม่เท่ากัน J.K. Rowling ต้องรอถึงอายุ 32 จึงได้ตีพิมพ์หนังสือแฮร์รี่พอตเตอร์เล่มแรก หลังจากถูกปฏิเสธจาก 12 สำนักพิมพ์ ผู้พันแซนเดอร์มาเปิดร้านขายไก่ทอดเอาเมื่อตอนอายุ 60 เข้าไปแล้ว แจ็คหม่าก่อตั้งอาลีบาบาตอนอายุ 35 มอร์แกนฟรีแมน ดาราเจ้าบทบาทประสบความสำเร็จครั้งใหญ่เมื่ออายุ 52 นี่คือเวลาในโลกโลกิยะที่บุคคลชั้นนำระดับโลกเหล่านี้ต่างมีไม่เท่ากัน ทีนี้มาดูเวลาในโลกโลกุตระกันบ้าง พระสารีบุตรกับพระโมคคัลลานะออกบวชพร้อมกัน แต่พระโมคคัลลานะกลับบรรลุธรรมได้ก่อน ทั้งที่พระสารีบุตรฉลาดกว่า ขณะที่พระศรีวลีแค่ถูกจรดใบมีดโกนปลงผมขณะบวชเป็นสามเณรท่านก็บรรลุธรรมแล้ว หรือพระอานนท์กว่าจะได้บรรลุธรรมต้องรอให้พระพุทธเจ้าเสด็จปรินิพพานแล้ว ท่านจึงได้มาบรรลุธรรมในท่ากึ่งนั่งกึ่งนอนเอาตอนแก่ นี่คือตัวอย่างที่ชี้ชัดว่า เวลาของเราไม่เท่ากัน ดังนั้นการที่คุณจะประสบความสำเร็จตอนอายุ 60 นั่นก็ไม่ใช่เรื่องแปลก หรือคุณเพิ่งจะมาค้นพบตัวเองว่าคุณรักชอบชีวิตนักบวชผู้ประพฤติพรหมจรรย์เมื่ออายุ 40 นั่นก็เป็นเรื่องที่น่ายินดียิ่ง จำไว้ว่าอย่าให้ใครเอาเวลาของเขามาเร่งเวลาของคุณ เพราะเราต่างมีเวลาที่ไม่เท่ากัน ธรรมชาติจะเลือกคัดสรรจัดวางชีวิตที่คู่ควรลงตัวให้ เมื่อถึงเวลาที่เหมาะสม และนี่ก็คือสิ่งแรกที่คุณต้องรู้ให้ได้ก่อนหมดอายุขัย เพราะอะไร เพราะธรรมชาติของชีวิตย่อมไม่จีรัง ทุกสิ่งทุกอย่างทุกเหตุการณ์ล้วนเป็นไปตามกลไกของมัน เคลื่อนไหวเปลี่ยนแปลงอยู่ทุกขณะ ไม่มีสิ่งใดคงอยู่ตายตัว อาทิเช่น สายน้ำ สายเลือดที่อยู่ภายในตัวเรา หรือแม้แต่ก้อนหินที่วางอยู่นิ่งๆ หากส่องกล้องที่มีกำลังขยายสูงเข้าไปดูในระดับอะตอมของมัน เราก็จะพบว่าภายในนั้นมีการสั่นสะเทือนเคลื่อนไหวอยู่ตลอดเวลาทุกขณะ ปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นนี้ ชี้ให้เห็นว่า สรรพสิ่งทั้งปวงปราศจากสมรรถภาพที่จะทนทาน ไม่มีความสามารถที่จะคงอยู่ในสภาพเดิมได้ เพราะทุกสรรพสิ่งตกอยู่ภายใต้ความเปลี่ยนแปลง คือมันไม่เที่ยงหรือเป็นอนิจจังนั่นเอง เพราะฉะนั้นเวลาใดก็ตามที่คุณกำลังมีความสุขสำราญเบิกบานใจ ให้รู้ไว้เลยว่ามันไม่ยั่งยืน หรือใครที่กำลังเป็นทุกข์ตีอกชกตัวฟูมฟายเสียใจ ให้รู้ไว้เลยว่านั่นมันก็ไม่เที่ยง เดี๋ยวมันก็จะผ่านไป เพราะทุกสิ่งทุกอย่างมันต้องเปลี่ยนแปลง ไม่มีสิ่งใดคงอยู่จีรังยั่งยืน ถ้าเช่นนั้นคำถามที่น่าสนใจก็คือ เราจะรับมือกับความเปลี่ยนแปลงได้อย่างไร คำตอบง่ายมาก อยู่กับความเป็นจริงในปัจจุบัน อยู่อย่างไร ดาไลลามะองค์ที่ 14 พระผู้เป็นดุจมหาสมุทรแห่งปัญญา ชาวทิเบต แนะนำว่า อันดับแรกต้องอาศัยการเรียนรู้ แต่การเรียนรู้เป็นเพียงขั้นแรกเท่านั้น ยังมีส่วนอื่นๆอีก เช่น ความเชื่อ ความมุ่งมั่น และความเพียร ดังนั้นขั้นต่อไปคือพัฒนาความเชื่อให้เป็นความเห็นชอบ ความคิดชอบ การเจรจาชอบ การกระทำชอบ การประกอบอาชีพชอบ ความเพียรชอบ มีสติระลึกชอบ มีสมาธิจิตสงบตั้งมั่นชอบ คุณธรรมทั้งหมดนี้เรียกโดยรวมว่า อริยมรรคมีองค์ 8 ย่อลงมาแล้วเป็นไตรสิกขา ศีล สมาธิ และปัญญา เพราะฉะนั้นการศึกษาหาความรู้มีความสำคัญตรงที่ช่วยให้เราเกิดความเชื่อว่า เราจำเป็นต้องเปลี่ยนแปลง เพื่อรับมือกับความจริงที่เกิดขึ้นในปัจจุบัน ที่นี่และเดี๋ยวนี้ here and now ด้วยการเกาะติดอริยมรรคมีองค์ 8 หรือไตรสิกขาไว้เป็นที่พึ่งในปัจจุบัน กับประโยคคลาสสิกที่เราได้ยินกันอยู่บ่อยๆ อดีตเป็นความจำ อนาคตเป็นความคิด ปัจจุบันคือความจริง มีใครยังไม่รู้ความหมายของประโยคนี้บ้าง ความจริงมีแค่หนึ่งเดียว คือมีอยู่ในปัจจุบันขณะนี้เท่านั้น ส่วนอีกสองเป็นความลวงหรือเป็นความฝัน เพราะมันจับต้องไม่ได้ กลับไปแก้ไขอะไรก็ไม่ได้ น่าแปลกที่รู้ทั้งรู้ แต่ผู้คนส่วนใหญ่กลับทำสวนทางกับความจริง คือมักโหยหาอะไรอาวรณ์อยู่ในอดีต ไม่ก็คาดหวังไปในอนาคต วาดฝันในอากาศไว้อย่างสวยหรู ว่ามันต้องเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ แต่นั่นมันไม่ใช่ของจริง ของจริงอยู่ที่นี่และเดี๋ยวนี้ ในปัจจุบันขณะเท่านั้น ถึงตรงนี้คุณมีแค่สองทางเลือกระหว่างความจริงกับความลวง มีความจริงอีกอย่างที่คุณจำเป็นต้องรู้ให้ได้ก่อนหมดอายุขัย แม้ว่ามันจะเจ็บปวดก็ตาม เราต่างเกิดมาเพื่อถูกกาลเวลากลืนกิน โดยมีแรงดึงดูดยึดโยงเป็นเครื่องผูกพันธนาการเราไว้ มิให้หนีรอดออกไปไหนได้ คุณไม่นึกสงสัยบ้างหรือว่า เหตุใดเราจึงไม่หลุดลอยออกไปนอกโลก นั่นเพราะโลกมีแรงดึงดูดตัวเราไว้ เราจึงไม่ปลิวหลุดลอยออกไปนอกโลก กฎแรงดึงดูดนี้ทรงอิทธิพลไปตลอดทั่วจักรวาล ยันไปถึงภพภูมิละเอียดที่ตาเนื้อไม่อาจมองเห็น สัตว์ที่มีธาตุเหมือนกัน ย่อมดึงดูดเข้าหากัน ขุมนรกจะดึงดูดสัตว์นรกเข้าไป สวรรค์ก็จะดึงดูดสัตว์ที่มีจิตใจสูงส่ง ดุจเทพเทวาเข้าไป โลกมนุษย์ก็จะดึงดูดสัตว์ที่มีคุณธรรมเพียงพอเข้าไปถือกำเนิดอยู่ในครรภ์ หรือแม้แต่ภพกำเนิดของสัตว์เดรัจฉาน กฎแรงดึงดูดก็ทำงานด้วยหลักการเดียวกันนี้ นั่นแปลว่า เราเลือกเกิดได้ เลือกได้ตั้งแต่วินาทีนี้ในปัจจุบันขณะ และต้องเป็นปัจจุบันขณะนี้เท่านั้น เพราะถ้าเลยจากปัจจุบันขณะไป คุณพลาดแล้ว ยังไง ตามมาครับ เดี๋ยวจะแสดงให้ดู ในดินแดนก่อนเกิด คุณคิดว่าคุณเป็นผู้ดึงดูดแม่งั้นหรือ ไม่เลย ทั้งแม่และคุณต่างหากดึงดูดซึ่งกันและกัน ครรภ์ของแม่จะเลือกจิตวิญญาณที่เหมาะสมคู่ควรแล้วเท่านั้นเข้าไปถือกำเนิด ไม่เชื่อคุณลองพิจารณาถึงหลักความจริงข้อนี้ ในเซลล์อสุจิของพ่อ มีจำนวนเซลล์สเปิร์มพี่น้องของคุณมากกว่า 200-300 ล้านตัว แต่คุณเป็นผู้ถูกเลือก เลือกให้มีโอกาสวิ่งเข้าไปอยู่ในไข่ของแม่ คุณคิดว่านี่มันเป็นเรื่องบังเอิญงั้นหรือ ไม่เลย นี่คือการทำงานของกฎแรงดึงดูด หรือคุณจะใช้คำว่ากฎแห่งกรรมก็ได้ หากคุณต่อติดเชื่อมโยงได้ ประเด็นก็คือกฎแรงดึงดูดกับกาลเวลาทำงานสัมพันธ์กันในมิติที่กายเนื้อของเราอาศัยอยู่ แปลว่าเราสามารถพยากรณ์ตัวเองในการจุติสู่ภพภูมิใหม่ได้เลย จากการกระทำของเราที่เป็นอยู่ในปัจจุบัน ปัจจุบันนี้คุณเป็นอย่างไร ทำอะไร คิดเห็นอย่างไร มีศีล มีคุณธรรมแค่ไหน ภพภูมิใหม่ที่คุณจะไปเกิด ก็จะมีลักษณะคุณธรรมที่คุณเป็นอยู่ในปัจจุบัน ถ้าคุณมีใจสูง ภพภูมิใหม่ที่ไปก็สูง ตรงกันข้าม ถ้าคุณมีใจต่ำ ก็แน่นอนว่าภพใหม่ที่คุณจะไปจุติ มันก็จะต่ำไปด้วย ยังไม่ต้องสงสัย กฎแรงดึงดูดหรือกฎแห่งกรรมทำงานอย่างยุติธรรมซื่อตรง มีเคล็ดลับง่ายๆแต่ทำยากที่คุณจำเป็นต้องทำให้ได้ก่อนเปลี่ยนผ่านไปสู่ภพภูมิใหม่ หากคุณไม่อยากตกต่ำหรือย่ำวนเวียนอยู่ที่เดิม มันเป็นเสมือนกุญแจแห่งการเสียสละ ภาษาพระเรียกว่าจาคะ คุณลองนึกภาพตาม เต่าหากมันอยากเป็นพญามังกร มันต้องเสียสละกระดองของมันออกไป มันจึงจะกลายเป็นพญามังกรได้ ลิซ่าแบล็คพิงค์หรือลลิสามโนบาล ถ้าเธอไม่สละบ้านเกิดเมืองนอน แล้วบินข้ามน้ำข้ามทะเลไปที่ประเทศเกาหลีใต้ เธอก็จะไม่มีวันได้เป็นศิลปินที่ยิ่งใหญ่ระดับโลก และเป็นความภูมิใจของชนชาวไทยอย่างทุกวันนี้ หรือแม้แต่เจ้าชายสิทธัตถะ ถ้าพระองค์ไม่เสียสละราชสมบัติ วรรณะ ราชตระกูล พระองค์ก็จะไม่สามารถบรรลุเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า นี่เป็นคีย์สำคัญ บางครั้งบุญจากการเสียสละหรือจาคะนี้ อาจยังไม่สามารถส่งผลได้ในชาติปัจจุบัน แต่บุญจาคะนี้ก็จะตามส่งผลในชาติภพใหม่ต่อไปอย่างแน่นอน และนี่ก็คืออุโมงค์พระโพธิสัตว์ ซึ่งจำเป็นสำหรับนักเดินทางใน แต่อาจไม่จำเป็นสำหรับพระอริยบุคคล ถึงตรงนี้คุณต้องแยกให้ออกว่าคุณอยู่สายไหน ยังต้องเกิดอีก หรือว่าชาตินี้เป็นชาติสุดท้าย เหมือนนักเดินทางท่องเที่ยว ถ้าคุณจะออกไปท่องเที่ยว คุณก็ต้องเตรียมเสบียง เตรียมสิ่งต่างๆที่จำเป็นต้องใช้ในการเดินทาง แต่ถ้าคุณไม่ได้ไปไหน คุณก็ไม่จำเป็นต้องเตรียมอะไรให้เสียเวลา ฉันใดก็ฉันนั้น เอาละตอนนี้เราคงมาไกลและลึกมากพอแล้วสำหรับอุโมงค์พระโพธิสัตว์ ประเด็นสำคัญที่สุดก็คือ จาคะมีชื่อเรียกอีกอย่างว่าการปล่อยวาง ดังนั้นคุณจงปล่อยวาง อย่ายึดติดถือมั่นกับสิ่งใด โดยเฉพาะอัตตา ตัวกูของกูที่เกิดขึ้นในอดีต หรือในอนาคต โลกนี้เป็นเพียงทางผ่าน ไม่ใช่ของกูหรือของใคร และไม่ใช่บ้านที่เราจะอยู่ได้อย่างมั่นคงถาวรตลอดไป ในพระเทกรัตสูตร พระพุทธองค์ตรัสแนะนำไว้ว่า บุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้ว ไม่ควรคาดหวังสิ่งที่ยังมาไม่ถึง สิ่งใดล่วงไปแล้ว สิ่งนั้นก็เป็นอันละไปแล้ว และสิ่งใดที่ยังมาไม่ถึง สิ่งนั้นก็เป็นอันยังมาไม่ถึง ส่วนบุคคลใดเห็นแจ้งธรรมที่เป็นปัจจุบัน ไม่งอนแง่น ไม่คลอนแคลนในธรรมนั้นๆ บุคคลนั้นควรเจริญธรรมนั้นให้แจ่มแจ้ง บุคคลควรทำความเพียรตั้งแต่วันนี้ทีเดียว ก็ใครเล่าจะรู้ว่าความตายจะมีในวันพรุ่งนี้ เพราะว่าความผัดเพี้ยนกับมัจจุราชผู้มีเสนามากนั้น ย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลาย พระมุนีผู้สงบเรียกบุคคลผู้มีความเพียรไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันและกลางคืน ซึ่งมีปกติอยู่อย่างนี้ว่า ผู้มีราตรีเดียวเจริญ บุคคลคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วเป็นอย่างไร กล่าวคือ บุคคลดำเนินไปตามความเพลิดเพลินที่มีอยู่ก่อนนั้นว่า ในอดีตเราได้มีรูปอย่างนี้ เรามีเวทนาอย่างนี้ มีสัญญา มีสังขาร มีวิญญาณอย่างนี้ รวมความว่าบุคคลคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วเป็นอย่างนี้แล บุคคลคาดหวังสิ่งที่ยังมาไม่ถึงเป็นอย่างไร กล่าวคือ บุคคลดำเนินไปตามความเพลิดเพลินในเบญจขันธ์ว่า ในอนาคตเราพึงมีรูปอย่างนี้ เรามีเวทนา มีสัญญา มีสังขาร มีวิญญาณอย่างนี้ รวมความว่าบุคคลคาดหวังสิ่งที่ยังมาไม่ถึงเป็นอย่างนี้แล บุคคลไม่งอนแง่นในธรรมที่เป็นปัจจุบันเป็นอย่างไร กล่าวคือ อริยสาวกในธรรมวินัยนี้ ผู้ได้สดับได้เห็นพระอริยเจ้า ฉลาดในธรรมของพระอริยเจ้า ได้รับการแนะนำในธรรมของพระอริยเจ้า ได้เห็นสัตบุรุษ ฉลาดในธรรมของสัตบุรุษ ได้รับการแนะนำในธรรมของสัตบุรุษ ไม่พิจารณาเห็นรูปโดยความเป็นอัตตาบ้าง ไม่พิจารณาเห็นอัตตามีรูปบ้าง ไม่พิจารณาเห็นรูปในอัตตาบ้าง ไม่พิจารณาเห็นอัตตาในรูปบ้าง รวมถึงเวทนา สัญญา สังขาร และวิญญาณ ก็มีลักษณะคำอธิบายอย่างเดียวกันนี้ รวมความว่าบุคคลไม่งอนแง่นในธรรมที่เป็นปัจจุบันเป็นอย่างนี้แล เพราะอาศัยถ้อยคำที่เราได้แสดงไว้นี้ เพื่อบ่งบอกคุณธรรมของบุคคลผู้มีราตรีเดียวเจริญแก่เธอทั้งหลาย ด้วยประการฉนี้ ถึงตรงนี้หลายท่านอาจรู้สึกค้านอยู่ในใจว่า มันจะเป็นไปได้อย่างไร หากอยู่โดยไม่ให้คาดหวังถึงอนาคต ถ้าเช่นนั้นจะไม่เป็นการอยู่ไปแบบขาดแรงบันดาลใจหรอกหรือ ท่านพุทธทาสอธิบายไว้อย่างน่าสนใจว่า เรามีอดีตได้ แต่ต้องไม่ให้อดีตมารบกวนปัจจุบัน อนาคตก็เหมือนกัน การคาดหวังถึงในอนาคต เหมือนการสร้างวิมานในอากาศ และการคาดหวังนั่นเองที่เป็นตัวรบกวนปัจจุบัน แม้แต่ความหวังก็ต้องดูให้ดีว่า มันเย็นหรือมันร้อน ความหวังมันก็คือต้องการอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วยังไม่ได้ มันก็หวังอยู่เรื่อยไป เมื่อเราจะสมหวังสักที ครั้นพอผิดหวัง มันก็ทำให้เกิดเสียใจเป็นทุกข์ไป ฉะนั้นจึงต้องเปลี่ยนความหวังมาเป็นการกระทำ กระทำ กระทำ ตามที่ควรจะทำ เพื่อนำไปสู่ความสำเร็จสมหวัง เช่น ศึกษาหาข้อมูล วิธีการหรือแนวทางที่นำไปสู่สิ่งนั้น ทำอะไรได้บ้าง วิธีไหนดีที่สุด แล้วลงมือทำ เป็นต้น แปลว่าให้เปลี่ยนจากความหวังมาเป็นการกระทำที่จดจ่ออยู่ในปัจจุบันขณะ ถ้าพูดด้วยภาษาปัจจุบันก็เรียกว่า ให้ตั้งเป้าหมาย แล้วปล่อยวางเป้าหมาย ให้วางใจมาอยู่ในปัจจุบัน โดยการมุ่งมั่นโฟกัสอยู่ที่การกระทำ เช่น ถ้าเป็นนักปฏิบัติ ก็มุ่งมั่นจดจ่ออยู่กับวิปัสสนากรรมฐาน ตลอดวันตลอดคืน โดยไม่คำนึงถึงเรื่องอื่น หรือถ้าเป็นคนทำงาน ก็มุ่งมั่นจดจ่ออยู่กับงานในปัจจุบันขณะ โดยไม่ส่งใจไปคิดถึงอดีตหรืออนาคต ให้วางใจไว้ใจในสิ่งที่ตัวเองทำ หากมันเป็นสิ่งที่ถูกต้องสอดคล้องอยู่ในอริยมรรคหรือไตรสิกขา ไม่ช้าก็เร็ว เราก็จะได้บรรลุเป้าหมายอย่างแน่ และทั้งหมดนี้คือความจริงที่คุณควรรู้ให้ได้ก่อนหมดอายุขัย ผู้มีราตรีเดียวเจริญ จบบริบูรณ์ ชาร์จพลังจิต ดึงดูดชีวิตสำลิดผล หากท่านไม่อยากพลาดคลิปหนังสือเสียงคุณภาพ กรุณากดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์เป็นกำลังใจกันด้วยนะจ๊ะ พบกันใหม่เมื่อเหตุและปัจจัยเหมาะสม สวัสดีจ้า